โปรดทราบที่นี่สถานีบุรีรัมย์ก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วนการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ
นี่ครับ ว่า <laughs> จำเราได้ไหม
Attention please. Welcome to Buriram
มาแล้วครับตลาด5 นาที
Station.
นี่ นี่ ผัก
Please check your belongings before leaving the train.
ผักผักผัก ผักผัก
The State Railway of Thailand appreciates for choosing our services and looks forward to serving you again.
มา แล้วมาแล้วมาแล้วนี่ อันนี้
Thank you.
นี่ครับยังไม่หมดครับยังไม่หมด ยังไม่หมด บอกว่า ตลาด5 นาทีครับ นี่ครับ แค่ขายแป๊บเดียวนะครับ ยังไม่หมดนะครับ ขายแค่5 นาทีครับ หมดหรือยัง ยังไม่หมดครับโอ้โหเยอะมากครับ เยอะมากไม่ได้ขายกันธรรมดานะครับ เยอะเลยนะครับ ไปขาย5 นาทีจริงๆนะครับ โอ้โห นี่นะครับเขาเรียกว่าตลาด5 นาทีครับ ครั้งแรกในชีวิตครับ กับการ ขายของนะครับ อันนี้ แค่ประมาณ5 นาทีครับ นี่ครับก็มีคนมา รอกันเยอะแยะหมดเลยครับ5 นาที ครับโอ้โหสุดยอดครับ อันนี้ รีบซื้อนะครับเพราะว่ามันมีเวลาแค่5 นาที นะครับ เนี่ย เอา สองกล่องครับ
ค่ะ นี่ค่ะค่ะเอาข้าวผัดหรือข้าวกะเพราคะ
ข้าวผัดหนึ่งกล่องแล้วข้าวกะเพราหนึ่งกล่องเท่าไหร่ครับ
ข้าวผัดกับข้าวกะเพราค่ะ กะเพราหนึ่งกล่องนะคะกล่องละ30 บาท60 บาทค่ะ
ครับผม ได้ครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะค่ะ
ครับผม
เอาข้าวผัดกล่องกะเพรากล่องใช่ไหมคะ
ได้แล้วครับ ผมก็ยังมีอีกเยอะเลยครับ
กะเพราข้าวเหนียว
ของสดๆนะครับ นี่สุดยอด ดูอะไรที่ <laughs> ที่น่าซื้อนะครับ
แป๊บนึงค่ะแป๊บนึงค่ะ เตรียมบ้านนะคะ
ก็ดูว่าอะไรที่
นะคะไม่ใช่
น่าซื้อนะครับสำหรับ
สถานีให้สัญญาณเปิดขบวนรถจอดเทียบชานชาลาทางที่1
กิน อาหารเย็นนี้
สถานีบุรีรัมย์ครับออกจากสถานีบุรีรัมย์วอรับส่งผู้โดยสารที่ป้ายอยู่บล็อกตั้งประตูสถานีห้วยราชสลับเป็นสถานีต่อไปครับ
เป็นดาราค่ะดาราค่ะ
มะเขือเทศถุงเท่าไหร่ครับ
มะเขือเทศ10 บาทจ้าพี่ติ๊มมะเขือเทศ10 บาท
มะเขือเทศถุงเท่าไหร่
ข้าวเหนียวข้าวสวยนะคะปลาทอดนะคะ
ฮะ มะเขือเทศถุงเท่าไหร่ครับ
หมูแหนมเนื้อ
เอาถุงนึงครับ
ข้าวผัดข้าวกะเพราจ้า ข้าวเหนียวข้าวสวยนะคะ น้ำพริกปลาทูแกงอ่อนไข่ปลานะคะ ข้าวผัด
มะเขือเทศ1ถุง
30 บาทค่ะ ข้าวผัดข้าวกะเพรานะคะ ข้าวผัดก็มีข้าวกะเพราก็มีค่ะปลาทอด
เอ้ มะระขี้นกแก่ๆมีป่ะล่ะ เออ
ข้าวผัดข้าวกะเพรา คั่วไก่ค่ะ พริกปลาทูแห้งน้ำ
หอมนี่เป็นหัวหอมนี่เป็นหอมอะไรยาย หอมแบ่งเหรอหรือหอมอะไร ใช่ไหม
จ้า
ที่ไปปลูกได้ใช่ไหม
อันนี้ต้องไปตัด เอาตัดนี่ออก
แล้วปลูกได้ใช่ไหมเป็นหอมแบ่งใช่ไหม กำเท่าไหร่อ่ะ
กำละ10 บาทค่ะ
เอา2 กำครับ
ตัดใบมัน
2 กำอ๋อครับ อ๋อครับผม
เอาผักกาดขั้นตรงนะจ๊ะ
กระชายถุงเท่าไหร่ กระชายอ่ะ
10 บาทค่ะ
กระชายเอาที่
นะกะเพราค่ะ
เอาสองถุงเอาที่มีหัวอะยาย เอาสองถุงที่มีหัวมันเนี่ยนี่
โอ้จ้าจ้าจ้า เนี่ยมีเหมือนกันเนี่ยไปปลูกได้เลยนะคะ
เออ เออ ครับครับครับผม สองถุง
ได้เลย ไปฝังไว้เดี๋ยวฝนมามันก็งอก
ครับผม
คุณค่ะ
เอาข้าวโพดถุงหนึ่งครับ
มันนี่อร่อยด้วยค่ะมันนี่อร่อยมาก
ข้าวโพดถุงหนึ่ง มันอะไรอ่ะ
มันญี่ปุ่นค่ะ
เอาถุงหนึ่งยาย
จ้า อร่อยมากอยากให้กิน
ข้าวโพดหนึ่งถุง มันหนึ่งถุง
20 บาทจ้า
คนแน่นเลยครับ เข้าไม่ได้เลยครับโอ้โห แล้วก็เป็น ไม่ได้ขายแพงอะไรนะครับ10 บาท20 บาท เท่านั้นเองนะ
อะไรคะถามได้ค่ะปลาสมปลาซอสปลาร้าปลาเจ้าก็มีเด้อเห็นเราค่ะแมงจีซอนหนึ่งแล้วค่ะ ถามได้นะคะถามได้ค่ะ
แน่นขนาดเลยครับ เดินไม่รอดนะครับ
อะไรไหมคะ ค่ะ ถามได้ค่ะแมงหนึ่งแล้ว
อันนี้ขายยังไงครับ
ค่ะนี่ถุงละ60ค่ะ แมงจีซอน หนึ่งสมุนไพรมาแล้วค่ะหนึ่งร้อนค่ะ
เดี๋ยววันกลับนะวันกลับนะเรามาแต่เช้าเลยนะ
อันกลับมาแต่เช้า
ไม่ของพี่เอาน่องอันเดียวเอาเนี่ยเดียว
20 บาทค่ะ
3 ถุง 50 3 ถุง 50เอา3
10 บาท10 บาทค่ะ
อือหือ
อะไรไหมคะ10 บาททุกอย่างค่ะ อะไรไหมคะ
ทีเราลงรถมันไม่ตรงจังหวะ เห็ดอันนี้ถุงเท่าไหร่เนี่ย
20 บาท
เอาให้ก็พอแล้วนะ
มะพร้าวเผาลูกเท่าไหร่อ่ะ
นี่3 ลูก 100ครับ
3 ลูก 100เอา3 ลูกครับ
ผักบุ้ง10 บาทจ้า
อ๋อกำมักใหญ่มักใหญ่เลย
กำปนี้แล้ว มันหลายเด้
ซื้อบ่
ก็ บ้านอยู่ไกลซะด้วยไง บ้านอยู่จันทบุรีอ่ะซื้อไปพอดีเหี่ยวพอดี
กลับไปถึงบ้าน
เหี่ยว
เลยต้มพอดีสุก
มะพร้าวยังพออยู่ได้
ของสดจากสวนทุ่งนาน้อยๆ ไม่ได้ซื้อจากตลาดมีแต่เอามาขายให้ตลาด
ขนม10 บาทนะจ้าสลัด10 บาทผักบุ้ง10 บาท
เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยหนักอึ้งเลยครับนี่
อยากกินกันเลยค่ะ
ยังหาแต่เป็นพวก ผักหนอกอะไรเงี้ยนะครับ
โคตรเหนียวนะครับ
ว่าเหมือนเราเหลือแต่หมู จ้า
มีไก่บงไก่บ้านด้วยครับ ครับเจอแล้ว คนละหมด เอาอันนี้2 กรัมครับ นั่นแหละ เท่าไหร่ครับ
10 บาทมะนาว เอากี่ถุงคะ10 บาทค่ะ จ้า จะอมมะเขือ10 บาทค่ะ
ได้ได้
พุ่ง10 บาท10 บาทนะคะสลัด10 บาท นะคะ
สลัดนางงาม10 บาท
ก็ยังอีกเยอะแยะแหละครับ ส่วนใหญ่จะเป็น ของที่ชาวสวน มาขายครับ แล้วก็ มาขายเองครับ ค่อนข้างที่จะ ถูกมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับตลาด 5 นาที มาจังหวัดบุรีรัมย์อย่าลืมนะครับ อย่าพลาดนะครับ มาที่นี่ให้ได้นะครับ 5 นาทีนะครับ กับความ การช้อปปิ้งที่ ไม่เหมือนที่อื่นนะครับ เจ็ดเจ็ดเจ็ดถ่ายรูปเลยดิโอ้โหช้อปปิ้งมาแล้วครับ
โอ้ย
ประทัด
<laughs>
เราเป็นอันนี้ช้อปปิ้ง
เออ วิดีโอด้วยวิดีโอวิดีโอด้วยวิดีโอด้วย
เยอะมาก โอ้อาจารย์ซื้อมาเยอะมาก
เออถ้าอยู่ใกล้บ้านซื้อเป็นเข่ง
ครับผม
<laughs> อยู่ใกล้บ้านซื้อเป็นเข่งนะครับ
อาจารย์ซื้อเยอะมากครับผมยังไม่ได้ซื้ออะไรเลยเนี่ยหาของยังไม่ได้เลย
เออนี่ไม่ต้องซื้อห้ามซื้อนี่ช่วยกันกินให้หมด
โอเคได้ครับผมนี่ผมเตรียมเป็นจะซื้อแล้วนี่
<laughs> ไม่ได้หยานี่
หาขนมอยู่เลย
เอ้ยยังเนี่ยมันไม่ต้องขนมแล้วมั้ง
ครับผม
ฮะ โอเคโอ้โหเยี่ยมมาบุรีรัมย์ตัดไปยัง
โอเค ยัง
มาบุรีรัมย์อย่าพลาดครับตลาด 5 นาทีนะครับ ที่นี่สุดยอดนะครับคลึกคลื้นแล้วก็ได้ช็อปของถูกๆอ่ะ
ครับผม
ถูกมาก20 20 20อะไรก็20
อาจารย์เมื่อกี้เจอ
ถูกมาก ฮะ
เมื่อกี้เจอยูทูบเบอร์
ฮะ
ยูทูบเบอร์
เหรอ
เออ
<laughs>
อืม
ถูกมากจริงๆครับ อะไรก็20 20โอ้โหถ้าอยู่ที่จันทบุรีมีแบบนี้ ซื้อทุกวัน <laughs> โอเค
ใช่ โอ้ยไปก่อนนะครับเดี๋ยวมาใหม่